คุณกำลังชมรายการ Thailand's Got Talent ความสนุกสนานรอคุณอยู่ครับ
ครับ
ในแต่ละวันจะมีผู้เข้าแข่งขันจากทั่วสารทิศเดินทางเข้ามาสมัครกันอย่างมากมาย ไม่เว้นแม้แต่เด็กน้อยน่ารักสดใสวัยเพียงแค่4 ขวบคนนี้แหละครับ
พร้อมนะคะ ไปเลยนะไปเลยแพรวาไปเลยไปเลยเอาเลยเออวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลย
เดี๋ยวล้ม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 
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง แพรวาอังคะนาวิน ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวาค่ะ อายุ4 ขวบค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงรักไม่ต้องการเวลาค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรรมการไม่ต้องถามเลยแพรวาซัดรวดเดียวเลย
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันมาเธอผ่านเข้ามา เมื่อว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร หยุดที่เธอแค่เพียงสบตาและวินาทีนั้น โลกถึงเราหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากับสดใส ลมหายใจ ฉันหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลาแค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเจอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจไม่ได้มาเจอด้วย
มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้ มาตรงนี้ลูก มาใกล้ๆลูก มาใกล้ๆมาใกล้มาใกล้มาใกล้ มาใกล้มาใกล้ลูก โอ้ย ลูกใครเนี่ยลูกใคร
ขอเข้าไปหาได้ไหม
เออเข้าไปกอดเลย
น้องแพรวาขา แพรวาลูก อย่ากลัวลูกพี่ฉีดยาแล้วลูก แพรวาค่ะมากับใครคะวันนี้
แม่กับป๊าค่ะ
เรียนหนังสือยังครับ
เรียนแล้วค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้น2ค่ะ
ชั้นสอง จังหวะนี่เก่งกว่าผู้ใหญ่หลายบางคนเลยแหละเยอะมากแล้วก็ร้องไม่หลงเลยไม่พลาดเลยแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยตื่นเต้นสรุปเลยอ่ะ
โอ้ถ้าไม่ให้ผ่านก็บ้าแล้วเนาะ
ผ่านก็ ผ่านเข้ารอบลูกเข้าไปเลยลูก
ผ่านแล้ว
มีอะไรจะพูดป่ะลูกมีอะไรจะพูดกับพวกเราไหม พูดเลยอ่ะ
มีอะไรจะพูด
ขอขอบคุณยูนิลิเวอร์และเวิร์คพอยท์ที่ให้หนูมาแสดงความสามารถในบนเวทีนี้ได้ขอบคุณค่ะ
คือ ต่อจากนี้ไปเนี่ยอันนี้ เป็นของแถมนะฮะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
เพราะว่านอกจากความสามารถในการร้องเพลงแล้วน้องแพรวายังมีความสามารถในการเต้นด้วย โอเคนะ
พร้อมยัง
แตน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 
เยี่ยมมากเลยโอ้ยได้รับมาเลยแล้วไปเรียน popping มาจากไหนไปเรียน popping มาจากไหน
ชอบพี่เบนซ์ค่ะดีใจค่ะ
เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามหัศจรรย์มากครับสำหรับการแสดงของ